เอารถคันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวแม่ถือให้
เอาตังมาแม่ไปขายนามา
ถือให้นะครับ ฝากยายจำลองไว้นะครับ
ไปขายนามา
เอาคันละเท่าไหร่คันละ3 ล้านบอก
คันละล้านหนึ่ง
คันล้านหนึ่งโอ้บ่ยะ
จ่าเอ็มก็ไปเอารถนะคะ
เข้าไปเซ็นให้เขาขายเลยนะ
แม่ชีพรยังไงบอก
จ่ายสดเลย
แม่จะซื้อรถให้โอ้ เช้านี้ได้ข่าวดีใหญ่ละจะซื้อรถให้ผมหนึ่งคัน
เอาใหญ่กว่าของลุงบอก
เอาใหญ่ของลุงบอก พอบอก
พอแล้วมั่งลงเพราะว่าเขาสิใส่ไปสามจุดลงสามคัน
เตนั่นนะโอ้ยจะไปเอาอยู่นะโอ้ยเนาะ
คันนะ เออนั่นแหละ
อันถ้าเอ็มนะไปเอาฮะ
มันต้องพอแล้วล่ะคัน มีพัดเต้นจริงเลย
ใช้รถผมเลยก็ได้ เอาจริงๆป้าดาสวยมากเลยอ่ะงงเลย ไม่สวยที่ใบหน้าเลย สวยที่ใจด้วย หันหน้ามาดิไอ้แบบหล่อเลย หล่อ ครับมาเลย
พอแล้วพอแล้วไว้ใส่คันล้างแล้วขึ้นสามคัน
มันจะปิวเด้อ
เพราะว่าไม่ไปสามจุดไงลุงบอกไปสามจุดใส่สามคัน
เออแม่นอยู่
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ลุงเลยเขาจะเอารถออก
ฝากช่องอะไร ก้าเป็นยังไงครับ ลูกชายค่อยรองเท้าก็ใส่รองเท้าอยู่เลย เอารองเท้ามาให้ลูกชายหน่อยแม่เอ้ย
นี่รถจ่าเอ็มค่ะเดี๋ยวจ่าเอ็มก็ถอยรถเข้านะคะ ก็คันที่สองค่ะเอามาแพ็คของให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็รถช่างพงนะคะ คันที่สามรถช่างพงค่ะ ไปอีกพ่อบอก พ่อไวเขาว่า
ช่างพงก็เอาบรรทุกใช่ไหม
จ้า มาใส่อีกช่างพงอ่ะ จ่าเอ็มก็ลงมาแล้วเตรียมขนของ
เอากองไงแล้วค่ะ โอ้จะเอ็มขึ้นไม่ได้รถจะเสีย
พี่นางเหรอ ก็มันปลาตลอดนี่แหละนะคะ
เดี๋ยว เอาอันนี้ใส่อันนั้นให้ใจเอ็มนะ
น้ำกินน้ำกินเอาไปน้ำทหาร อ๋อไม่ใช่น้ำพี่เหรอ ดูตาเลยดูตาเลยดูตาปวดเลย
คุณรู้ว่าน้ำทหารอร่อยกว่าน้ำประชาชนไหม
โอ้กินเลย
โอ้ยลุงเห็ดละคืองามแต่ผู้เห็ดก็คือขี้หลายแท้
ต้นฮักเอามาบริจาค
กะยาเนาะ
ใหญ่เขากล่องใหญ่มาเนาะ
ที่ได้งามกะยากว่า
ส่งมา
น้ำต้องไว้ท้ายค่ะ
ครับเอาไว้ก็ได้ ได้เรียงไหม
น่าให้แม่ตัวนะ
เขาย่างตายแล้วเขาเนาะ
ตัวด้วยค่ะคุณยาย ยนแห้งแหละเด้อพี่น้องมาหมา
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ แต่เอ็มมาแป้นนาทีผู้บอก
ครับ ยาวเลยยาวเลย
แล้วไปกดตรงไหนบัตร stop อ่ะ แต่เอ็ม
ครับ
กดตัวกลางบอก
เอาสัก10 นาทีก็ได้
เออจ้ะ15เลยปะ
โอ้ยยาวไว้ที่ไหน
15นะติดนึบนะเอา 15ฮะ
ได้ สวัสดีครับ ไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวขอกระดาษนะ
อันนี้ มือกล้องใหม่นะคะ มือกล้องใหม่ค่ะโมฮูว่าเป็นจ่าเอ็มหรือจ่าอำอ่ะ <laughs>
จ้างค่าจ้างแพงนะเนี่ยมือกล้อง
ค่าจ้างแพงนะมือกล้องมือใหม่นะคะ เสือขาดจงปองแจงแปงตามหาน้องแดงจนทั่ว ในสา เดี๋ยวนี้ฝนตกเนื้อน้อง ตามหาน้องจนทั่วทารา
จัดใหม่มัดใหม่เร็ว
กลับบ้านเฮาเถิดแดงจ้า กลับขึ้นมาเมืองนครพนม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะโยน
โอ้ยอยากไปกับคุณพี่เด้
ไม่ใช่ลีลาเดี๋ยวหัวมันจะแตก
เรียงของจ่าเอ็มกับแม่โจ้นะคะ
ไปวันนี้นะคะ นี่เพราะว่าเราเห็นลุงบอกว่าเราจะแบ่งเป็น3จุดนะคะ
เหลือหลายบ่ของเหลือหลายบ่
หืม
หลายบ่ ขึ้นสามคันเพราะว่าลุงว่าลงสามจุด
อ๋อ
ไม่ต้องเอาขึ้นเอาแบบให้มันคลุมผ้าได้เสมอ
เสมอเสมอกระบะเนาะ
เดี๋ยวเดียวเดียวบัดเวลาเบิ่งกระจกนะเบิ่งคนนะมันสิบ่เห็น
กระบะ แบบเอาให้มันเสมอกับกระบะ ถ้าคลุมผ้าลงก็ได้ง่ายเวลาไปลงไปจุดละคันเลย
ใกล้จะขึ้นรถแล้ว รถลุงเต็มแล้วโหแน่นเอียดนะคะ ไม่มีกล่องใหญ่ใส่ใช่ไหมกล่องใหญ่ใช่ไหม
ตอนนี้แม่อุ๊ยังไม่มานะคะ อาจจะยังไม่ติดนะคะ อาจจะมาล้างหน้า
ได้บ่พี่ต๊อก มันบ่ให้ซื้อบ่ ถ้างั้นก็เอาไปสองเครื่องแล้วจะปล่อย hotspot เอา
จังหน้าที่เหรอยาย
เมื่อวานเขาก็ทำแบบนี้แหละ
7
แก้วแก้ว
โอ้จ้า โอ้จ้า เอ็นถ้าไม่บอกลาล่าไม่รู้นะว่ามีกล้องอยู่ด้านหลัง
กดให้หน่อยนี่ บ่มีผู้กด
กดสตาร์ทบ่ได้ค่ะยาย
ไม่กดถ่าย
กดถ่ายได้ค่ะยาย
ตัวเนี้ย
ไม่ได้
ตัวนี้
ตรงนี้เหรอนี่
ตัว กดถ่ายคลิปหัวจะกล้องบ่
ข้าวหมดช่วงหลังข้าวหมด
นี่กล้องอ่ะ
กล้อง นั่นนาฬิกานี่นะกล้อง
ใส่กล่องยายอยู่ใส่ ใส่กล่องยายอยู่ใส่โอ้ มันบ่เห็นกล่องยาย
นี่เด้
โอ้นี่บ่รูปกล่องยาย จับไปวิดีโอ
เอาสามคันใช่ไหมเพราะเราไป
ถ่ายเลย
นั่นล่ะ
สามจุด
โอ้ยกล่องก็ไฮโซโพดหนูก็บ่รู้จัก
ถูกต้อง ฮ่าเจอว่า
เป็นลังนะครับลัง
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
โทรศัพท์ไฮโซ นี่นะคะบรรยากาศล่าสุด
ตอนนี้ก็กำลังขนข้าวขนของขน อาหารแห้งขึ้นรถนะคะ มีจ่าเอ็มและแม่โจ้ด้วยค่ะ ช่วยค่ะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ แต่ส่วนคุณยายก็
เหมือนหรอเปล่า
ยืนถ่ายเป็น
จะตามกันไปก็ได้ตามกันไป
ตากล้องให้จ่าเอ็มนะคะ ตากล้องให้จ่าเอ็มแล้วก็แม่โจ้กกอกด้วยนะคะ โอ้ยแม่ยางเด้ โพดโพมักโม่มักแตง
ขอบคุณยายจำลองนะครับ
ยัง9 นาที
โอ้พอแล้วพอแล้ว โอ้งามเลยวะ งามเลยเฮ็ดยังไงงามเลย
งามตอนเฒ่า
ผมว่ามาเท่าแล้วให้มาเท่า
ตอนเฒ่าของงามฉันตัว
โอเคนะครับขอบคุณยายจำลองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ